โอเคก็อีกนิดนึงสำหรับปลั๊กไฟอันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้แล้วค่อยมา แก้ไขมันให้มัน ถูกต้องให้มันได้มาตรฐานให้มันน่าใช้งาน ให้มันใช้งานแล้วสบายใจ กว่านี้หรืออย่างน้อยให้ เรานำไปให้ คนในครอบครัวเราใช้เนี่ยเราก็จะได้สบายใจ กว่านี้นะครับ ประเด็นเพิ่มเติมก็คือเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย เรายังไม่ได้วัด ว่าไอ้เส้นที่เนี่ยมันอย่างเงี้ย มันน่ากลัวขนาดไหน ดูครับดู อันนี้แค่ขนาดผมยังไม่ได้จับยืดออกมานะครับเนี่ย2เซนติเมตรถ้าจับยืดตรงๆเนี่ย น่าจะเกือบ3เซนได้ และอีกเส้นหนึ่งดูครับ นี่2เซนติเมตร อันนี้คือ สาย LN อยู่ใกล้กันแค่นี้เอง อยู่ใกล้กันแค่นี้เองจริงแล้วตอนที่สายเนี่ยมันอยู่ข้างในเนี่ย มันถูกบีบไว้แค่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ไอ้ตรงช่องที่เขาบากไว้เนี่ยแล้วมันมีไอ้ตะปุ่มตะปุ่มขึ้นมา3ตะปุ่มตรงเนี้ยที่มันทำหน้าที่ บีบสายไฟไม่ให้มัน เลื่อนออกเลื่อนเข้า แค่นั้นนะครับแต่มันไม่ได้คงทนอะไรเลยตรงนี้เนี่ย มันโดนดึงแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็ หลุดออกมาแล้วก็อย่างที่เราเห็นในสภาพแรกเนี่ยมันหลุดออกมาแบบนี้ มันหลุดออกมาเลย โอ้ แล้วก็ เมื่อกี้ผมใช้คำว่าคอร์ดนะครับไม่แน่ใจว่า เราใช้คำนี้ในชีวิตประจำวันแบบอย่างเป็นทางการอยู่แล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่า คำว่าคอร์ดของผมหมายถึงการทำให้มันขมวดให้มันเป็นปมก่อน ที่จากข้างในครับไม่ให้มันดึงออกมาได้ แบบ ขมวดให้มันเป็นปมตรงนี้ก่อน จากข้างในนะครับเวลาเราดึงเนี่ยมันก็จะติดปม มันจะไม่ได้แรงมันจะไม่ได้มากระทำตรง สายไฟตรงบัดกรีตรงนี้โดยตรง มันก็จะปลอดภัยกว่านะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้มีการขมวดปมอะไรไว้เลย แล้วเป็นแบบนี้เลยตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อความเคลียร์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้สายเนี่ยมัน มันอาจจะถูกยืดภายหลัง ก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับ คือเราอาจจะมองโลกในแง่ดี หรืออาจจะ ให้มันลองให้มันเป็นธรรม อย่างเป็นกลางมากขึ้นแล้วกัน คือมันอาจจะมีการยืดหดของ ฉนวนหุ้มตรงนี้ แล้วพอฉนวนมันหดลงเนี่ย แต่ โลหะมันไม่ได้หดตามอุณหภูมิตาม อายุการใช้งาน โลหะมันไม่ได้ยืดหดได้มากกว่า ตรงนี้ มันอาจจะหดลงหดลง จนทำให้เส้นทองแดงมันยาวออกยาวออก ยาวขึ้นยาวขึ้น ตามความร้อนตาม ความเย็นตามอายุ มันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่มันมีความเป็นไปได้น้อยมากๆเลย แล้วมันก็ไม่ ควรจะยืดออกมาได้2เส้น3เส้นขนาดนี้นะครับ ชีวิต นี่หรือ ปลั๊ก3ตาวงเล็บมีแค่2ตา และข้างในไม่ได้มีการขมวดปมไว้เลย แล้วก็ L กับ N อยู่ห่างกันแค่ มดกระโดดข้ามไปหมัดกระโดด อะไรแค่มดตัวหนึ่งกระโดดข้ามมาเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ซ่อม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำ ถ่ายให้ดูมาอีกทีหนึ่งว่า จริงๆแล้วถ้าจะทำให้มันได้มาตรฐานนะมันควรเป็นยังไง แต่ปลั๊กตัวเนี้ยผม โอ้โห ผมขอประณามเลย ประณาม ผมไม่ระบุยี่ห้อนะครับ แต่เราอาจจะไม่เห็นในท้องตลาดสมัยนี้แล้วก็ได้ เพราะว่าปลั๊กตัวนี้มันค่อนข้างเก่า เก่าแล้วพอดีผมไปเอามาจากห้องเก็บของนะครับ พอดีเก็บก็เลยเอาออกมาดู โอ้โห นี่คือความมักง่ายนะครับ ความมักง่าย อยากจะประหยัดต้นทุน อยากจะ อะไรก็แล้วแต่แต่มันคือความมักง่าย แต่ว่า ปลั๊กไฟมันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวผู้ใช้มากๆเลย แล้วมาทำแบบนี้เนี่ยมัน ไม่ได้จริงๆนะครับ ไม่ได้จริง มักง่ายจริงๆ ผม ขอประณามเลยแล้วกัน โอเค ก็ เท่านี้ครับ เดี๋ยวผมมา จะทำให้ดูนะครับว่า ถ้าจะทำให้มันปลอดภัยเนี่ยมันจะเป็นยังไง อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมพูดอีก นิดนึงก็คือเรื่องฟิวส์นะครับ ตอนนั้นพูดเฉพาะฟิวส์ที่เป็น เส้นลวดแบบนี้ แต่ปัจจุบันมันก็จะมีฟิวส์อีกแบบหนึ่งที่เป็นฟิวส์อัตโนมัตินะครับ ก็ ถ้ามันมีกระแสไหลเกินมันก็จะ ตัด มันก็จะ เปิดวงจรนะครับเปิดวงจรคือทำให้วงจรมันเปิดออก นั่นก็จะเป็นฟิวส์อีกแบบหนึ่งที่ปลั๊กสมัยใหม่ก็จะใช้แบบนั้นกันแล้วนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้ใช้ แบบนี้แล้ว ฟิวส์กระบอกแบบนี้ อันนี้เป็นเทคโนโลยีเก่านะครับ แต่มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ แต่แบบใหม่ดีกว่าครับ แต่ว่าต้นทุนมันก็จะสูงกว่า แต่ก็สูงกว่ากันไม่มากหรอกครับแต่ว่าประสิทธิภาพมันดีกว่ากันเยอะ แล้วก็มัน reset ได้ด้วย อันนี้คือถ้าขาดเราต้องไปหาซื้อใหม่มาเปลี่ยน แต่ถ้าแบบใหม่ๆเนี่ยก็แค่กด ก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับไปจริงๆแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่ EP ต่อไปนี่คือ Vlog การระบาย ความอัดอั้นตันใจแล้วกันครับก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยถ้าหากผม พูดอะไรออกไปที่มันไม่เหมาะไม่ควรยังไงก็ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงณตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมา debuff มา bluff ใครมา discredit ใคร ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งเนี้ย มันคือทรัพย์สินที่เราซื้อมา มันคือสินค้าที่เราซื้อมาอย่างน้อยมันควรจะปลอดภัยกับชีวิตมากกว่านี้มากๆเลยนะครับ100คะแนนเนี่ยในฐานะ นัก ไฟฟ้าเนี่ยผมถ้าเจอนักศึกษาทำแบบนี้เนี่ย ไม่พูดดีกว่า ไม่พูดดีกว่าไม่พูดแล้วกันครับ โอเค ขอบคุณครับ